ทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห สุดยอดนะครับ
โอ้ยอยากรวยอยากรวยไม่ต้องครึ่งหนึ่งนะ ขอสัก 10%
คือ ก่อนอ่านข่าวโรนัลโดนะครับ ผมอยากจะถามคุณผู้ชมนะครับว่า คุณผู้ชมจะทำตัวยังไงครับ ถ้าเกิดว่าเงินเข้าบัญชี นับเป็นวินาทีเนี่ย400 กว่าบาท วิละนะ
เฉพาะค่าเล่นฟุตบอลนะ คุณอย่าลืมว่าโรนัลโดมีอะไรบ้าง มีแบรนด์น้ำหอม แบรนด์กางเกงในของตัวเอง
มีโรงแรม
มีโรงแรม
ครับ
มี อะไรกันมี YouTube
เยอะ มี YouTube
ของตัวเอง
มีค่ะ
มีค่ายหนัง มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างอ่ะ
<laughs> มีทุกอย่างคุณผู้ชมค่ะ เออนะแล้วก็ล่าสุดต่อสัญญาอัลนาสเซอร์เนี่ย
วินา ไปอีก2 ปี
ได้เงินไปเท่าไหร่คุณซีนบอกให้ชื่นใจให้อิจฉาสิ
เดี๋ยวไล่ให้นะครับ
เออ
คริสเตียโนโรนัลโดครับต่อสัญญากับอัลนาเซอร์นะครับไปถึงปี 2027 นะครับผมแทนที่สัญญาฉบับเดิมที่จะหมดลงในซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะมีหลายสโมสรต้องการตัวเขาไปเล่นแต่สุดท้ายโรนัลโด
อืม
ปฏิเสธหมดครับ
ค่ะ
เดอะซันครับสื่อจอมแฉของอังกฤษนะครับบอกว่าสัญญาฉบับใหม่นี้เนี่ยนะครับจะทำให้โรนัลโดครับ ฟังดีๆนะครับคุณผู้ชม ได้รับเงินนะครับ เข้ากระเป๋าสูงถึง492ล้านปอนด์ครับ
อืม
โอ้โห 21,648 ล้านบาทครับ แบ่งเป็นค่าเหนื่อยนะครับตีเป็นวันนะครับ 400,000 ปอนด์
อือหือ
488,000 ปอนด์
อือหือ
นะครับสัปดาห์ละ3,400,000 ปอนด์นะครับหรือปีละ178ล้านปอนด์แล้วก็ยังมีโบนัสอีกนะครับ 24.5 ล้านปอนด์ซึ่งปีที่2เนี่ยโบนัสจะเพิ่มจาก 24.5 เป็น38ล้าน
อือหือ
นะครับแล้วก็ยังมีโบนัสอีก 80,000 ปอนด์สำหรับแต่ละประตู แล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีก 20% ในปีที่ 2 โบนัส
อือหือ
40,000 ปอนด์สำหรับแต่ละแอสซิสต์ เพิ่มอีก 20% ในปีที่ 2 เหมือนกัน
อือหือ
นอกจากนี้ครับก็ยังได้รับเงินอีก4ล้านปอนด์หากว่าเขาสามารถคว้าตำแหน่งดาวซันโวของลีกเป็นปีที่3ติดต่อกันนะครับแล้วก็ถ้าสามารถพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จสักทีเนี่ยนะครับ
อืม
จะได้เปล่าๆอีก8ล้านปอนด์ครับพี่นีน่าครับ
อืม
ยังไม่พอครับคุณผู้ชมยังไม่พอครับ ยังได้ร่วมถือหุ้นนะครับจะว่าเป็นเจ้าของ
เอออันเนี้ยพีค
ก็ไม่ถูกอาจร่วมถือหุ้น
ร่วมถือหุ้น
นะครับเป็นเจ้าของทีมอานาเซอร์เนี่ยนะครับ 15% มูลค่าหุ้น 15% ของทีมอานาเซอร์เนี่ยตีเป็นเงินนะครับก็อยู่ที่ราวๆ33ล้านปอนด์ครับ
โห
แล้วก็การใช้ชีวิตในซาอุดิอาระเบียของเขาเนี่ยนะครับแน่นอนครับ ดุจดังราชา
อืม
16 คนครับพนักงานครับที่สโมสรจัดให้ดูแลเขาครับ24 ชั่วโมง
โอ้โห
ขับรถ3แม่บ้าน4เชฟ2 คนสวนอีก 3พนักงานรักษาความปลอดภัยอีก 4 รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ย
อือหือ อือหือ
1.4 ล้านปอนด์ซึ่งอานาเซอร์ offer ทั้งหมด
เฮ้ยเขาดูแลดีจริง
แล้วก็ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกเหรออ่ะไปต่อ
ยังครับ แล้วก็ยังมีครับ เจ็ตส่วนตัวครับ
อ๋อนั่นมันต้องมีอยู่แล้ว
ค่าเดินทาง อันนี้นับค่าเดินทางอีก4ล้านปอนด์นะครับผม
โห
นะครับผมแล้วก็ยังรับประกันบริษัทจะจัดหาสปอนเซอร์ในซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับ ให้เป็นเงินราวๆ60ล้านปอนด์ครับ
โอ้โห
คุณผู้ชม
โอ้โห
ต้องใช้คำนี้ครับ
เอาเงินไปไว้ไหนอยากรู้
ต้องใช้คำนี้เลยครับว่าอย่างที่ถามนะครับ
กามออกมาเป็นแบงค์ดอลลาร์
คุณผู้ชม
ชิวหนึ่ง <laughs> ถ้าชิวนะแบงค์ดอลลาร์ออกมา
ถามพี่นินา ครับ พี่นินาจะรู้สึกยังไงครับจะทำตัวยังไงจะทำหน้าแบบไหนถ้าเกิดว่า มีเงินไหลเข้าบัญชีวินาทีละ400กว่าบาท พี่นินาจะกินอะไรในมื้อแรก
จะอยู่เงียบๆเลยค่ะจะไม่บอกใครเลยว่ารวย สัญญาว่าจะใช้ชีวิตเงียบๆแล้วก็ ตายไปแบบเงียบๆ <laughs>